สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีทำกระทงอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบง่ายๆนะคะทำจากใบตองสีเหลืองแล้วก็สีเขียวตกแต่งด้วยดอกไม้สีชมพูและสีขาวธูปเทียนนะคะ ง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้นะคะ มีเข็มหมุดนะคะ ธูปเทียน กรรไกร แม็กเย็บนะคะ ดอกไม้ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวและสีชมพูนะคะ กลีบที่เราจะทำวันนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ง่ายๆ เรามาดูอุปกรณ์กันเลย จะมีใบตองนะคะ ใบตองที่เราจะใช้ มีขนาดอยู่ที่ สิบเซนนะคะ สิบเซน ความยาวก็ประมาณ สิบเก้าเซนนะคะ ส่วนใบสีเหลืองจำนวนสี่ชิ้นนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สี่เซน ความยาวอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณ เจ็ดเซนนะคะ จำนวนสี่ชิ้น ฐานกระทงของเราอยู่ที่ หกนิ้วนะคะ หกนิ้ว เรามาเริ่มทำกลีบกันเลยค่ะ เราจะเริ่มทำในส่วนของกลีบด้านนอกก่อนนะคะ เราก็พับครึ่งใบตองเลยค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ เราก็พับลงมา หนึ่ง สอง นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ให้ได้ปลายแหลมแบบนี้ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ด้านหน้า ด้านหลังจะได้แบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนนะคะ เราจะทำในส่วนของกลีบเล็กๆด้านในนะคะ เราก็พับครึ่งนะคะ แล้วเราก็พับลงมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะคะ ให้ได้แบบนี้ เสร็จแล้วตรงช่วงนี้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ พับด้านขวาเข้าไป พับด้านซ้ายมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็มาแม็กนะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากตรงส่วนนี้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ก็แม็กแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นถัดไปก็พับเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะคะ ก็พับขวาเข้ามา พับซ้ายเข้ามานะคะ เราก็วางตรงนี้เลยนะคะ เยื้องมาทางซ้าย แม็กเย็บไว้ค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ พับลงมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะคะ พับด้านขวาเข้ามา ตรงช่วงนี้จะเป็นหนึ่งเซนทุกทุกชิ้นเลยนะคะ เราก็แม็กไว้ด้านนี้เลย นะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะคะ เราก็พับลงมา เหมือนเดิมทุกกลีบเลยนะคะ เราก็วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ไว้ตรงกลาง แล้วก็แม็กเย็บเลยนะคะ ส่วนใบใหญ่สีเขียวเราก็พับมาทางขวา พับมาทางซ้ายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้เลย เราก็ตัดส่วนที่เหลือออกให้สวยงามนะคะ ให้ได้แบบนี้เลย เราก็ได้กลีบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ได้กลีบแบบนี้แล้ว ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมาประกอบกลีบกันเลยนะคะ ประกอบกลีบกระทงกันเลยนะคะ เราก็จะประกอบแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ประกอบเรียงกันไปเลยนะคะ เรียงแบบนี้เลยเราก็เรียงชิดๆกันเลยนะคะ เรียงติดๆกันมาแบบนี้เลยเรามาดูตอนที่ติดเสร็จเลยนะคะ พอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราก็ตกแต่งด้วยธูปเทียนและดอกไม้นะคะ ตกแต่งด้วยธูปเทียน ดอกไม้นะคะ เราจะใช้สีขาวไว้ด้านนอกนะคะ สีขาวเราจะไว้ด้านนอกเราจะใช้สีชมพูเอาไว้ด้านในนะคะ สีชมพู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกแบบหนึ่งแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆกระทงของเราเพื่อนๆจะทำขายหรือทำลอยเองนะคะ น่ารักน่ารักง่ายๆแบบนี้เลย เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ